ร้านเซไหวยานยนต์จังหวัดสมุทรสาครเป็นผู้โชคดีในวันนี้ค่ะ
เอาก้านตองไปหนึ่งขวด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวคุณบอกว่าเที่ยวนี้ให้ให้นั่งเทอะไรนะ
เย่
รถไฟฮะรถไฟ
รถไฟ
เมื่อสักครู่นี้
ครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อเมื่อเบรกที่แล้วท่านจับสมุทรปราการช่วงนี้
ค่ะ
สมุทรสาคร
สมุทรสาครช่วงหน้าลองดู
ไอ้ช่วงช่วงหน้าจับไปทีผีเสื้อสมุทร
นะคะ ท่านค่ะท่านเล่นแบบนี้
อ้าว
เดี๋ยว
อีก
ผีเสื้อสมุทรจับหรืออะไรเอสแซนดี้คิดเป็นผมผมคิดหนักนะ
หรือ
หนูหนูหนักตั้งแต่
ท่านพูดเนี่ยมันมันมีประเด็นนะ
หนูหนักตั้งแต่ท่าน ปิดชื่อชื่อเพลงเมื่อสักครู่แล้วนะคะหนู
อ้าวเอาอาจารย์ครับผีเสื้อสมุทรเนี่ยดังนะ
ครับ เออ
พระอภัยมณียังหลงไหลเลย
ค่ะ
อ่าใช่
เออถึงแม้ตัวใหญ่
ค่ะ
เออรู้ไหมทำไมพระพระอภัยมณีถึงหลงไหลผีเสื้อสมุทร
ทำทำไมคะท่าน
เอ้าพระอภัยมณีธรรมดาเป่าปี่ให้คนหลับ
ค่ะ
อ่าแต่เวลาตัวจะหลับผีเสื้อสมุทรเป่าปี่ให้ฟัง
อ๋อ
อ้าวห้าเพลง
ค่ะ
ค่ะคุณรัตพรพูดแล้วกันนะ
เพลงแรก เอาเพลงแรกเซนดี้
กลัวผิดใช่ไหมครับ
เพลงแรก
ค่ะ
เพลง
เท่านี้ก็ตรม
เท่านี้ก็ตรม
เพลงสอง
ค่ะ
เท่านี้นะเท่าไหนฮะแซนดี้
เป็นไปบ่ได้
เดี๋ยว เท่านี้ก็โตมาถามว่าเท่านี้เท่าไหน
impossible เท่านี้แล้วค่ะจริงๆแล้วหนูจะใหญ่กว่านี้อีกนะคะ
นะฮะ
นี่หนูยังเพิ่งเริ่มต้นเอง
ครับ
เพลงสอง
เป็นไปไม่ได้ค่ะ
Impossible
ค่ะ impossible ค่ะแล้วก็เพลงที่สามผู้ชนะสิบทิศ
ผู้ชนะสิบทิศ
forever and ever
รักเธอนิรันดร
ค่ะแล้วก็เพลงสุดท้าย
ครับ
ทะเลไม่เคยหลับ
ทะเลไม่เคยหลับ
ไป
ทะเลไม่เคยดับไม่ใช่ไม่เคยดับปะโถ
ทะเลไม่เคยดับ
แม่
โดนอีกแล้ว
มาได้
อ่ะมารับฟังกันครับรับฟังกันครับโทรได้ตลอดเลยนะครับจะเอารายชื่อท่านใส่ไปในขวดโหลนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เท่านี้ก็ตรมหนักหนา แล้วยังจะมาใช้ความเย็นชาฆ่าฉัน อกตรมขมจิต คิดว่าสักวัน คิดว่าไม่นานฉันคงจะสิ้น เท่านี้ก็ตรมไม่หายไหนจะต้องอาย แล้วยังไม่วายทวิน ต้องสมศพหน้าน้ำตาร่วงริน ไหลลมลงดินเหมือนรินจากใจ อย่าเย้ยยอฉัน แล้วคงสักวัน เธอต้องร้องไห้ วันนี้ปรีดาพรุ่งนี้ประชัยแล้วจะเจ็บใจ โทษใครเล่าเธอ เท่านี้ก็ตรมเจ็บช้ำระกำเท่าไรฉันยังอภัยให้เสมอ ไม่เคยนึกโกรธคิดลงโทษเธอแล้วใครเราเออรักเธอเท่าฉัน อย่าเย้ยโยฉัน แล้วคงสักวันเธอต้องร้องไห้ วันนี้ปรีดาพรุ่งนี้ประชัยแล้วจะเจ็บใจ โทษใครเล่าเธอ เท่านี้ก็ตรมเจ็บช้ำระกำเท่าใดฉันยังอภัยให้เสมอ ไม่เคยนึกโกรธคิดลงโทษเธอแล้วใครเราเออรักเธอเท่าฉัน ถ้าฉันมี สิบหน้า ยังทศกัณฐ์ สิบหน้านั้น ฉันจะหัน มายิ้มให้เธอ สิบลิ้น สิบปาก จะฝากคำพร่ำเพ้อ ว่ารักเธอ รักเธอ เป็นเสียงเดียว ถ้าฉันมี ยี่สิบตา อย่างทศกัณฐ์ ยี่สิบตา ของฉัน จะมองเธอไม่เหลียว ยี่สิบแขนจะสวมสอดกอดเธอผู้เดียว ยี่สิบสีดา อย่ามาเกี่ยว ไม่แลเลี้ยวมอง แต่ฉันมี หน้าเดียวสีเสียวทุกทน ด้วยความจน ความขัดสน จนเงินและทอง หนึ่งลิ้น หนึ่งปากไม่อาจจักพยอง ว่าฉันปองฉันปองเธอแม้เงา และฉันมี ตาคู่เดียวและเลี้ยวเมียงมอง อีกมือสอง ของฉัน มันอาภัพอับเฉา ดาวจากสวงหรือจะร่วงสู่สวงอกเรา ได้แต่ซบเศร้า เศร้าลำ เข็น เป็นไปไม่ได้ ฟ้าลุ่มอีกราวดีคืนนี้มีแต่ดาว แจ่มแสงแวววาว เด่นอากราวสว่างสวัย เสียงคลื่นราวระดีคืนนี้ข้าเปลี่ยวใจ เหน็บหนาวสวงใน แต่ไฉนข้าเศร้าวิญญาณ ข้ามาทำศึก ลำเค็ญ เหนื่อยแสนยากเย็น ไม่เว้นว่างเปล่า เพื่อสักเช้า ตองอูถึงจะตายจะอยู่ขอเชิดชูมังตรา ดวงใจข้ามอบจอมขวัญ มั่นรักต่อกัน มิ่งขวัญจันทรา กูสุมา ยอดชูรักเจ้าเพียงเอ็นดูไว้เชิดชูดวงแด ไป รบอยู่แห่งไหน ใจคะนึงถึงเจ้า เคยเล่าลมชมแม่ ข้ากลับ มาเมืองแปล มองเลี้ยวแลแสนเปลี่ยวเปล่า ไม่มี แต่เงาข้าเศร้าอาลัยหัวใแทบขาด อนาถใจไม่คลาย เจ็บใจคนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองแปร ให้มันวอดวาย จะตายให้เขาลือชายจะให้เขาลือชายว่าน้ำชื่อกูผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะ สิบ ทิศ ได้ยินเสมอ นี่เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้ ที่ไว้ต้องลมเท่านั้น แม้ ว่าเราจะไกลห่างกัน แต่ในใจนั้น เราคิดถึงกันเสมอ จะนานแค่ไหน ที่ในมุมนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้าเฝ้ารอคอยเธอ ฉันเฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกัน แต่ไม่มีวันพรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ